สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ผมเป็นคนที่สนใจนะครับศึกษาข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์นะครับข้อมูลเชิงคุณภาพนะเพื่อศึกษาเรื่องราวในอดีตในเชิงวิเคราะห์นะครับไม่ใช่การท่องจำประวัติศาสตร์ แล้วผมก็ชอบดูนะลักษณะของการซ้ำรอยประวัติศาสตร์นะจากไซเคิลหรือที่เราเรียกว่าวงรอบวัฏจักร ซึ่งมีกูรูผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะครับที่เป็นชาวตะวันตกเนี่ยนะครับที่สนใจนะดูเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคล้ายคลึงกับที่ผมทำอยู่ แล้วก็มองดูเรื่องของไซเคิลนะครับวงรอบวัฏจักร ว่ามันมีการเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าหลายครั้งเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต หลายร้อยปีที่แล้วมันสามารถเกิดซ้ำได้แล้วมันก็ซ้ำรอยนะเป็นวัฏจักร อย่างเช่นคลื่นระยะยาว super cycle หรือ long wave นะครับที่เรียกว่าคลื่น Kondratieff หรือคลื่น K ตัวนี้เนี่ยนะมันมีลักษณะของการ boom bust boom bust ก็คือมีลักษณะของความรุ่งเรืองขึ้นถึงสูงสุดแล้วก็ตกต่ำลงมาเมื่อต่ำสุดก็ขึ้นไปรุ่งเรืองใหม่ขึ้นถึงสูงสุดก็ตกต่ำมาใหม่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะเป็นคาบเวลาซ้ำๆแบบนี้นะซึ่งผมสนใจแล้วผมก็มองเห็นวิกฤตเศรษฐกิจการเงินในปัจจุบันนะครับยังไหลล้อไปกับคลื่นระยะยาวตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะผมเท่านั้นนะครับที่ศึกษาเรื่องนี้นะครับอย่างคุณเรดาริโอนะครับมหาเศรษฐีชาวสหรัฐเนี่ยนะเขาก็มองย้อนกลับไปในข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์นะครับย้อนกลับไปห้าร้อยปีทีเดียวเพื่อดูไซเคิลวงรอบสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ แล้วเขาก็ศึกษาข้อมูลมานะน่าสนใจเขาก็เขียนหนังสือออกมาด้วยนะครับชื่อว่า The Changing World Order นะครับหรือว่าระเบียบโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปนะซึ่งเขาพูดถึงการซ้ำรอยของวัฏจักรต่างๆเหล่านี้ แล้วเขาก็พูดถึงนะครับกรอบการมองการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้นะครับ สองพันยี่สิบ ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะในระเบียบโลกใหม่นะซึ่งเขาก็ได้พูดออกมานะว่ามีแรงสามแรงที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับแรงสามแรงที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนนั่นก็คือปัญหาของช่องว่างความเหลื่อมล้ำนะทางความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคม แล้วก็เรื่องของหนี้สินโลกนะครับที่ขึ้นมาสูงมากมันอยู่ในช่วงของปลายวัฏจักรหนี้สินและประการที่สามก็คือ rising power นะครับอำนาจใหม่ที่เกิดขึ้นมาที่ท้าทายอำนาจที่มีอยู่เดิมนะครับก็คือสหรัฐ นะเขาพูดถึงการเกิดขึ้นของจักรวรรดิแล้วก็เสื่อมไปนะก็เกิดขึ้นของจักรวรรดิใหม่พร้อมกับเงินสกุลของจักรวรรดิใหม่แล้วก็เสื่อมไป นะเกิดซ้ำรอยไงครับ ซ้ำๆซากๆนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ อีกท่านหนึ่งที่พูดถึง cycle เนี่ยก็คือคุณแฮร์รี่เดนนะครับท่านนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปนะอธิบายถึงมุมมองของเขาหลายครั้ง เขาก็เป็นนักวิเคราะห์วงรอบวัฏจักรเช่นเดียวกันนะครับ คุณแฮร์รี่เดนเนี่ยนะครับนะโดยที่เขาพูดถึงนะครับว่าในรอบที่เขาดู แปดสิบ ปีเนี่ยนะมันมีช่วงของการขึ้นของดอกเบี้ย ซึ่งช่วงนั้นก็คือวงรอบใหญ่ของวัฏจักรเงินเฟ้อ แล้วก็มีช่วงขาลงนะครับของดอกเบี้ย นั่นคือช่วงวัฏจักรขาลงนะวงรอบใหญ่ของเอ่อเงินฝืดนะครับ สิ่งที่เขาทำมาให้เรามองก็คือมันคล้ายๆฤดูกาลนะที่มีการหมุนเวียนอยู่ สี่ ฤดูกาล ช่วงที่ดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับในกราฟสีแดงๆเนี่ยก็คือเหมือนกับเริ่มในฤดูใบไม้ผลิ แล้วขึ้นไปฤดูร้อนนะครับ ขึ้นไปสูงสุดนะของเงินเฟ้อในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในขณะนี้ก็เป็นช่วงวงรอบของเงินฝืด ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าจะสิ้นสุดในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสาม นี่แหละครับ แล้วก็กลับเข้าสู่วงรอบใหม่ของเงินเฟ้อนะครับ นี่เป็นมุมมองในเชิงของไซเคิลนะครับ หรือวงรอบวัฏจักรนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ ผมมองเห็นว่าในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ย คือนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ นะครับ จะเกิด Disrupt และ Great Reset นะครับ มันเริ่มตั้งแต่โครงสร้างทางเศรษฐกิจเลยนะ ไปถึงเรื่องของการเงินนะครับ แล้วก็สู่การปฏิรูปนะครับของสังคมโลกนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นและชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับ นักวิเคราะห์วัฏจักรวงรอบอีกท่านหนึ่งก็อย่างคุณไมค์มอรานี่นะครับ ซึ่งทำออกมาหลายคลิปนะจะเห็นวงรอบของวัฏจักรนะครับของเรื่องของมาตรฐานทางการเงินนะทุก สี่สิบห้าสิบ ปีก็จะเปลี่ยนทีนึง ทุก สี่สิบห้าสิบ ปีก็จะเปลี่ยนทีนึงนะนี่คือมุมมองของคุณไมค์มอรานี่ รวมถึงวัฏจักรของทองคำนะที่มันมีการขึ้นนะสูงสุดเมื่อไร แล้วก็มีการตกลงมา ซึ่งเขาก็ใช้เรื่องของไซเคิลวงรอบวัฏจักรเหล่านี้นะครับในการคาดการณ์ราคาทองคำนะซึ่งมุมมองของคุณไมค์มอรานี่ก็มองว่าในปีประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยราคาทองคำจะสูงไปถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งก็น่าติดตามนะครับว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ ซึ่งผมจะมาแจกแจงรายละเอียดถึงสิ่งที่ผมมองเรื่องของไซเคิลกับการหมุนวงโคจรนะครับของวงกลมนะครับเกี่ยวกับดวงดาวนะโหราศาสตร์ ซึ่งจะพูดต่อไปนะว่ามันมีโอกาสจะเกิดอะไรขึ้นนะในช่วงประมาณนั้นแหละครับนะประมาณ สองพันยี่สิบสาม จนถึงจุดกึ่งกลางนะของทศวรรษนี้คือ สองพันยี่สิบห้า อีกท่านหนึ่งที่พูดถึงนะเรื่องของวัฏจักรวงรอบเนี่ยก็คือคุณจิมริคาร์ดนะครับที่เขามองถึงวัฏจักรวงรอบนะครับของอ่าตลาดนะกระทิงของทองคำเนี่ยที่เกิดในช่วงปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะแล้วก็รอบใหม่ก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพันสิบเอ็ด แล้วรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นตลาดกระทิงที่มีระยะเวลายาวประมาณ สิบ ปี เริ่มจาก สองพันสิบห้า ไปสูงสุดที่ สองพันยี่สิบห้า นะซึ่งเราต้องติดตามดูกันต่อไป นะซึ่งมุมมองของนักวิเคราะห์เหล่านี้ต่างมองย้อนประวัติศาสตร์ และมองการเกิดซ้ำเกิดซ้ำของวงรอบวัฏจักรหรือไซเคิลต่างๆนะครับ นะซึ่งนั่นแหละคือจุดที่ผมมองเฉกเช่นเดียวกับกูรูนะนักวิเคราะห์เหล่านี้ นะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะมาพูดคุยถึงมุมมองผมในไซเคิล แล้วก็สิ่งที่ผมสนใจก็คือนะครับเรื่องของโหราศาสตร์นะที่ผมอธิบายให้ฟังว่าการวนของดวงดาวเนี่ยก็คือการเคลื่อนที่เป็นวงกลม ซึ่งมีคาบเวลาแน่นอนนะครับซึ่งไปสัมพันธ์กับคลื่นนะครับไอ้พวก super cycle long wave ที่เป็นคลื่นรูปไซน์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นว่า ในต้นปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยโควิด สิบเก้า ตัวเนี้ยนะเป็น disruptor ไวรัสโควิด สิบเก้า เราพูดได้ว่ามันเป็น disruptor นะครับเป็นตัวที่เข้ามาทำลาย นะครับ ระบบ เศรษฐกิจการเงินโลกนะมันทำลายนะทำให้เศรษฐกิจที่ชะลอตัวอยู่แล้วในปลายปี สองพันสิบเก้า ถึงขนาดทรุดตัวนะครับติดลบไปทั่วโลกนะ จี ดี พี โลกติดลบ เราจะบอกว่าระบบ นะครับ โครงสร้างเนี่ยถูก disrupt นับตั้งแต่ต้นปีนะครับนะสองพันยี่สิบ เข้าสู่ทศวรรษ สิบ ปีเนี่ยนะครับแห่งการเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ ซึ่งผมจะมาพูดให้ฟังนะครับถึงเรื่องของไซเคิลวงรอบวัฏจักรเหล่านี้นะครับรวมถึงตำแหน่งนะครับของ การวนของดวงดาว ซึ่งเป็นวงกลมนะครับทำไมถึงอ่านได้ไม่ว่าจะอ่านจากไซเคิลก็ได้อ่านจากเรื่องของดวงดาวก็ได้ ซึ่งดูแล้วไม่น่าเชื่อนะครับเพราะบางคนเชื่อว่าโหราศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์เลย จริงๆมันเกี่ยวนะครับ เพราะว่าคาบการเคลื่อนที่ของดวงดาวตำแหน่งของดวงดาวเนี่ยก็คือการหมุนเป็นวงกลม ซึ่งถ้าเราเขียนออกมานะในแกน x y มันก็คือกราฟรูปไซน์นั่นเอง ซึ่งผมจะได้อธิบายต่อไปนะครับให้เรามองเห็นนะครับ ถ้าเรามองเราจะเข้าใจนะครับเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะอ่านนะแผนผังดวงดาวทางซ้ายมือที่เรียกว่าโหราศาสตร์ หรือเราจะอ่านวงรอบวัฏจักรไซเคิลทางขวามือเนี่ยจริงๆมันคือเรื่องเดียวกันฮะถ้าเรามองเป็นทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์มันคือเรื่องเดียวกัน เพราะว่าคาบของการเกิดขึ้นสูง boom bust cycle ของวงรอบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมที่เรียกว่า super cycle หรือเรียกว่า long wave คือระยะยาวของโลกเนี่ยกับการหมุนวนนะครับของของดวงดาวเนี่ยนะครับที่มีคาบเวลาที่แน่นอนของดาวแต่ละดวงนะครับโดยเฉพาะดาวที่ผมสนใจคือดาวมฤตยูคือเลขศูนย์ มันมีคาบการเคลื่อนที่ที่แน่นอนในแต่ละช่องนะครับของโหราศาสตร์คือช่องละเจ็ดปีนะครับก็สิบสองช่องก็คือแปดสิบสี่ปีนะครับจะวนกลับมาครบรอบอีกครั้งหนึ่ง สองสิ่งเนี่ยนะครับคือเรื่องเดียวกันนะฮะ การวนของดวงดาวกับวงรอบใหญ่ของโลก super cycle คือเรื่องเดียวกันนะท่านอย่าสับสนนะครับมันคือเรื่องเดียวกัน มันเรามองเห็นมาแล้วว่านะครับตำแหน่งของดาวมฤตยูคือเลขศูนย์นะครับในแผนผังดวงดาวเนี่ย นะศูนย์คือดาวมฤตยูนะมันอยู่ในตำแหน่งนะดวงเมืองของโลกนะ มาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเหลือเวลาประมาณสักปีครึ่ง มันก็จะเคลื่อนออกไปสู่ภพการเงินของโลกนะครับนะ มันใช้เวลาอีกประมาณปีครึ่งนะครับมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภพการเงินของโลกมันเราเห็นผลงานมาละผลงานของไอตัวดาวมฤตยูที่ตรงตำแหน่งนี้มาละว่ามันเกิด disrupt อะไรโควิด สิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็น disruptor เราจะบอกว่ามันเป็น disruption virus ก็ได้นะเข้ามาทำให้โครงสร้างนะครับทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมเนี่ยสั่นคลอน แต่เศรษฐกิจเนี่ย นะล้มคลืนไปละนะเพราะว่าเราเห็น จี ดี พี โลกติดลบรุนแรงหนักสุดนะครับนะในรอบศตวรรษก็ว่าได้นะที่เราเคยเห็นรุนแรงพอจะเทียบเท่ากันได้ก็คือสมัย Great Depression ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมัน disrupt นะครับเมื่อมันทำลายเรื่องของโครงสร้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจแล้วต่อไปมันก็จะไปทำลายเกี่ยวกับระบบเก่าของระบบการเงินนะครับในนับตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป นะแล้วก็มันอยู่ไปอีกประมาณเจ็ดปีคือนับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะเกิด Great Reset ในระบบการเงินนะถ้าผมมองเห็นผลงานนะครับของไอตัวดาวมฤตยูนะในภพดวงเมืองของโลกมาแล้ว นะวันนี้ก็จะขยับไป แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูองค์รวมเลยเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่านะไอตำแหน่งดาวมฤตยูเนี่ยนะมันจะเคลื่อนไปตามปีอย่างเงี้ยแหละครับ ตอนนี้เนี่ยคือปี สองพันห้าร้อย นะครับหกสิบสามนะสองพันยี่สิบนั่นเอง นะครับมันต่อไปนะมันก็จะเคลื่อนไปอีกนะครับในช่วงประมาณ สองพันยี่สิบสามนะหรือปี สองพัน ห้าร้อย นะครับหกสิบหก นะครับ นะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการ เปลี่ยนแปลงนะครับของเอ่อเขาเรียกว่า ภพการเงินนะ พอต่อมาจนถึงประมาณจุดกึ่งกลางนะครับนะในในรูปนี้นะเราจะมองเห็นว่าจุดกึ่งกลางของรูปทรายนะทางขวามือเนี่ยมันจะตรงกับปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมนะก็คือตรงกับปีเอ่อสองพันห้าร้อยนะครับเอ่อหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหกใช่ไหม อ๋อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะพอดีมันมันนะก็ตรงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็แสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยนะครับดาวมฤตยูตำแหน่งของมันอยู่ที่ภพการเงินโลก จุดนั้นผมเคยคำนวณด้วยคณิตศาสตร์ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่สุดนะก็แปลว่าช่วงนั้นน่าสนใจนะครับ จุดกึ่งกลางของเอ่อทศวรรษนี้นะครับนะ สองพันยี่สิบห้า นะครับ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วมันก็ อยู่นะครับต่อไปอีกนะครับจนถึงปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับนะก็จะถึงจุดต่ำสุดนะครับของกราฟรูปทรายตรงนี้นะตรงกับปี สองพันสามสิบ ที่ผมบอกว่ามันหมดรอบทศวรรษ คราวนี้มันก็จะเข้าสู่เคลื่อนไปสู่ภพสหัชชะนะครับหรือภพสังคมการสื่อสารของโลกในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับถ้าเราดูจากกราฟทางขวามือก็คือมันจะเป็นช่วงที่เริ่มฟื้นฟูกลับหรือจะบอกว่าถ้าเป็น super cycle ก็คือมันกำลังจะวนกลับไปสู่ สังคมใหม่ นะสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงจากเก่าไปสู่ใหม่ นับตั้งแต่หลังทศวรรษนี้ไปนะครับนะก็จะเกิดกับ มาฟื้นฟูนั่นเองนะถ้าเรามองเข้าใจแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าตลอดทศวรรษนี้ สองพันยี่สิบ นะครับเราจะมองเห็น การเกิด disruption นะครับแล้วก็เกิด Great Reset การปฏิรูปใหญ่นะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เห็นไหมครับเริ่มตั้งแต่มีการ โครงสร้างเลยนะครับนะมีการ disrupt นะทางโครงสร้างทางเศรษฐกิจก่อน นะแล้วก็ถัดจากนี้ไปนะครับอีกประมาณปีครึ่งนับตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะมีการ reset ปฏิรูปนะเรียกว่า Great Reset เรื่องของการเงิน นะและหลังจากนั้นไปเนี่ยนะก็จะเกิดเข้าสู่การ disrupt เปลี่ยนแปลงสังคมเก่าเข้าสู่สังคมโลกใหม่ นะครับในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นต้นไปถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่คือสิ่งที่ผมมองวิเคราะห์จาก cycle วงรอบวัฏจักร super cycle นะครับ long wave คลื่น K นะครับเมื่อเทียบกับตำแหน่งดวงดาว ดาวที่เกี่ยวข้องกับการ disruption คือดาวมฤตยู จึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้ทุกท่านได้พิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อว่าจริงๆแล้วโหราศาสตร์กับ cycle คือเรื่องเดียวกันฮะ นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่องติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ